อำนาจ 6 ประการในการบริหารจัดการ เราไปดูกันครับว่ามีอำนาจอะไรกันบ้าง 1นะครับอำนาจโดยธรรมคืออำนาจที่ได้มาพร้อมกับตำแหน่งหน้าที่ในการแบ่งงานจะแบ่งให้เสมอภาคมากที่สุดจะไม่ลำเอียงนะครับเพราะเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งคนที่โดนเอาเปรียบก็จะออกไปและให้ทุกคนเสนอความคิดเห็นสิ่งต่างๆแนวคิดได้อย่างเป็นธรรม 2. อำนาจในการให้รางวัลเช่นการเพิ่มเงินเดือนการมีโบนัสการเลื่อนตำแหน่งหรือการช่วยเหลือเมื่อคนของเราประสบปัญหาที่ไม่คาดว่าจะเกิดขึ้นเช่นน้ำท่วมหรือป่วยไม่สบายการไปเยี่ยมพกของติดไม้ติดมือไปบ้างก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็โฟกัสที่รางวัลที่เป็นการสะท้อนการทำงานของบุคคลนั้นๆนะครับ 3. อำนาจในการให้โทษการลงโทษต่างๆจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าทำได้แค่ไหนและเหมาะสมคือแค่ไหนจะเรียงจากเบาไปหนักนะครับลำดับแรกตั้งคณะกรรมการสอบ 2. ตักเตือน 3. พักงาน 4. หักเงินเดือนลดโบนัส 5. ไล่ออกตรงนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละบริษัทเลยนะครับแต่ขอแนะนำหนึ่งเรื่องการทุจริตจะไล่ออกและดำเนินคดีจนถึงที่สุดทันทีครับเพราะเราไม่ควรเสี่ยงที่จะให้คนรูปแบบนี้อยู่ในบริษัทต่อไปครับซึ่งอาจทำให้เกิดผลเสียมหาศาลเกิดขึ้นได้ 4. อำนาจในการชื่นชมการทำให้สังคมในที่ทำงานเป็นที่ประจักษ์เช่นทำงานครบ5ปีทำงานครบ10ปีแล้วก็มีรางวัลพิเศษเชิดชูให้พวกเขามีกำลังใจเมื่อพวกเขาเหล่านั้นมีประสบการณ์มากๆเราสนับสนุนเขาบางคนก็สร้างสิ่งที่ดีมากมายเลยครับ 5. อำนาจจากความเชี่ยวชาญเป็นความสามารถเฉพาะบุคคลเช่นคนคนหนึ่งของบริษัทเราได้รับรางวัลที่สร้างซอฟต์แวร์การลงทุนนวัตกรรมใหม่ระดับประเทศคือพูดง่ายๆก็คือเขาเป็นที่ยอมรับผู้คนพร้อมที่จะติดตามเขาเป็นไงครับเห็นภาพไหมครับ 6. อำนาจจากข้อมูลข่าวสารแน่นอนว่าการกระจายข้อมูลข่าวสารทุกๆคนเข้าถึงข้อมูลได้และต้องระวังมากๆในกรณีการส่งข้อมูลหรือการพูดออกไปแล้วถ้าคิดจะเปลี่ยนแปลงมันจะมีผลกระทบมากเลยครับดังนั้นต้องรอบคอบมากๆก่อนจะกระจายสารนั้นๆออกไปบางครั้งอาจจะพบเจอข้อมูลลึกๆบางอย่างอาจเป็นบุคคลระดับผู้บริหารถึงสามารถรับรู้ได้หรือบางอย่างบุคคลภายนอกรู้อาจส่งผลเสียกับบริษัทหรือป้องกันการรับรู้จากคู่แข่งบางครั้งก็อย่าเสียใจนะครับว่าทำไมเขาไม่บอกเราเป็นไงครับเป็นประโยชน์กันหรือเปล่าครับนำไปปรับใช้กันนะครับถ้านำไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมรับรองว่าได้รับผลดีอย่างแน่นอนเลยครับผมเจอกันครั้งหน้าครับ